ลากมาพันวงหนึ่งหันเลยนี่ เห็นเด้อ ครับถึกติดกันเลยเลยพี่น้อง ปลากดกับบ่ถือว่าขี้ลายเลยครับรุ่นงามๆเลยพี่น้อง
ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ว่างๆนี่ครับนี่ เฮ็ดเมนูปลาครับนี่ เมนูเหยื่อปลาครับ นี่ก็เป็นน้ำมันหมูครับนี่ ผมจะหมักเลยเด้อครับนี่ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นไข่ครับนี่บ่แม่นบักละมุดครับนี่ ไข่ไก่ครับนี่ ใส่จักสามหน่วยเด้อครับพี่น้อง คนมันเข้ากันก่อนครับ
ดูถ่ายคลิปเลยเสีย
เงียบก่อน นี่แหละครับพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าผมตีไข่ใส่ครับ แต่ว่ามันหมูอาจจะน้อยน้อยนึงครับ หาซื้อบ่ได้ครับ เพราะว่าออกไปบนไหนก็บ่ได้ครับนี่ช่วงนี้โควิดระบาดครับ เล็บเกะก็บ่มี แม่งอย่างนี้ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเด้อครับนี่ผมสั่งซื้อเขามาครับนี่ เพราะว่าผมบ่มีเวลาได้หมักครับนี่ เข้มข้นอีหลีพี่น้อง ใส่จักสองขวดครับพี่น้อง เอ้มันไปเอาเกลือมาให้มันดูจักหน่อย ลืมเกลือ ผมใส่สองขวดเด้อครับ เทใส่ก็จะคนมันเข้ากันคือเก่าแล้วครับ ว่ามันนี่บ่มีแดดตากหรอกครับผมก็จะมักแช่ไว้ในนี้ครับ มันก็เข้าคือเก่าแล้วครับ ใส่เกลือจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ อืม วน ว่าหมักไว้ใส่หลายมื้อกันมันเปื่อยครับพี่น้อง หัวเชื้อแห้งๆนี่ครับ หมักสองมื้อนี่เปื่อยหมดครับ นี่แหละครับ คนมันเข้ากันแบบนี้ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับพี่น้อง สูตรของผมเด้อนี่สูตรพ่อลาครัวบ้านผมครับนี่ หมัก เหยื่อหมักใส่ปลากดครับพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วครับนี่ปิดฝาไว้ครับนี่ มีแดดก็ตากแดดไว้ครับนี่บ่มีแดดครับเลยบ่ตากครับหมักไว้เลยครับ ครับเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้แหละครับนี่พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ